นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.พหลโยธินกับกลุ่มแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกและกลุ่มรีเดมที่ร่วมกันฝ่าฝืนกฎหมายกรณีชุมนุมประท้วงที่บริเวณภายในและด้านหน้าศาลอาญาเมื่อวันที่ 29 เมษายนและ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนายศรีสุวรรณกล่าวว่าวันนี้เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ2คดีคือคดีเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาที่กลุ่มราษฎรมาประท้วงหน้าศาลอาญาและร่วมกันตำหนิด่าทอศาลและผู้พิพากษาเพื่อให้ปล่อยตัวแกนนำราษฎรที่ถูกควบคุมตัวอยู่ซึ่งเข้าข่ายการหมิ่นอำนาจศาล ต่อมาคือกรณีกลุ่มเยาวชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์และกลุ่มรีเดมที่จะประชุมประท้วงเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาบริเวณหน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ซึ่งการชุมนุมดังกล่าวขัดกับกฎหมายหลายประการโดยเฉพาะขณะนี้มีการประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินอีกทั้งยังมีความผิดตามพรบโรคติดต่อรวมทั้งกฎหมายอื่นๆอีกหลายฉบับนายศรีสุวรรณยังกล่าวได้ว่าวันที่ 2 พฤษภาคมได้ปรากฏภาพการกระทำที่ไม่เหมาะสมต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งทางสมาคมได้ติดตามกลุ่มต่างๆมาตลอดและเชื่อว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายจึงมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการเรียกบุคคลต่างๆเพื่อดำเนินการไต่สวนสอบถามก่อนจะส่งสำนวนต่ออัยการและรับฟ้องคดีต่อศาลอาญา ซึ่งกฎหมายไม่ได้ระบุว่าจะสามารถเอาผิดได้เฉพาะแกนนำเพียงเท่านั้นบุคคลใดก็แล้วแต่ที่มาร่วมการชุมนุมย่อมมีความผิดเทียบเท่ากันหมด ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ยังร้อนและแล้งชาวนาในพื้นที่นอกเขตชลประทานไม่ได้ใช้น้ำคลองและไม่ได้ทำนาปลังประกอบกับเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ชาวนาหลายรายจึงต้องเริ่มออกไปทำนาโดยทำนาแล้งหว่านข้าวเพื่อรอฝนเป็นการลดความเสี่ยงจากการได้รับเชื้อโควิด -19 ไปในตัว โดยในพื้นที่นั้นยังคงแห้งแล้งเนื่องจากภาวะฝนทิ้งช่วงในขณะที่สถานการณ์ของโรคติดเชื้อโควิด -19 ยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดพบผู้ป่วยยืนยันในรอบที่ 3 จำนวน 77 ราย เสียชีวิตแล้ว 1 รายทั้งนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดประชุมและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องพร้อมกำชับให้กับประชาชนสถานประกอบการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามในส่วนของประชาชนเองก็ได้มีการป้องกันและปรับตัวเพื่อให้การดำรงชีวิตดำเนินไปอย่างปกติทั้งในส่วนของการประกอบอาชีพและการปฏิบัติตนตามมาตรการทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ประกอบการร้านค้าเกษตรกรประชาชนทั่วไปเพื่อให้ก้าวข้ามสถานการณ์โควิด -19 ให้ได้ ทางด้านนางมนูชาวไร่อายุ 52 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านกล่าวว่า ถึงแม้ในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียงมีผู้ได้รับเชื้อโควิด -19 รวมทั้งมีกลุ่มเสี่ยงหลายคน แต่ตนและเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ตระหนกเนื่องจากทุกคนได้ปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ถือเป็นช่วงเฝ้าระวัง ประกอบกับที่ผ่านมานั้นตนไม่ได้ทำนาปลังเนื่องจากมีน้ำไม่เพียงพอ จึงได้เริ่มลงมือทำนาโดยจ้างรถไถพรวนและทำนาหว่านเพื่อประหยัดค่าจ้างแรงงาน และสะดวกกว่าการทำนาดำที่ต้องอาศัยน้ำขังและแรงงานหลายคนทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก โดยปีที่แล้วผลผลิตตกต่ำเนื่องจากฝนแล้ง ปีนี้จึงขอแก้ตัวดำนาหว่านอีกครั้งหนึ่ง ในการเริ่มต้นฤดูนี้ถึงแม้ว่าฝนจะทิ้งช่วงและว่างงานประกอบกับสถานการณ์โควิด -19 เพื่อไม่ให้เสียโอกาสในการประกอบอาชีพและลดความเสี่ยงจากการได้รับเชื้อโควิด -19 ดังกล่าว จึงลงมือหว่านข้าวนาแล้งเพื่อรอฝน โดยคาดการณ์ไว้ว่าการหว่านเมล็ดพันธุ์ไปสักระยะหนึ่งนั้น หากมีฝนตกลงมาแล้ว เมล็ดข้าวจะงอกงามตามธรรมชาติเอง ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีลงเสาเอกบ้านปันสุขตามโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนด้านที่อยู่อาศัยแบบบูรณาการของจังหวัดมุกดาหาร โดยมีการสร้างที่อยู่อาศัยกับประชาชนผู้ยากไร้ ซึ่งครั้งนี้สร้างบ้านให้กับนางราตรีปักกิ่งบ้านเลขที่ 182 บ้านดอนหมู่ที่ 3 ตำบลบางสายน้อยอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางสายน้อยผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านทหารตำรวจจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนด้านที่อยู่อาศัยแบบบูรณาการจังหวัดมุกดาหารมุ่งสร้างช่วยเหลือผู้ยากไร้ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนได้มีบ้านพักที่อยู่อาศัยที่แข็งแรงปลอดภัยมีสภาพแวดล้อมที่ดีเกิดเป็นความสุขความอบอุ่นและเสริมสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในครอบครัวและชุมชน ไกลสมุทรนามโพไซ รายงาน นางสาวโชติมาฉ่ำผลอายุ 27 ปีและแฟนหนุ่มใช้เวลาก่อนเข้าทำงานในคลินิกแห่งหนึ่งขับรถยนต์ส่วนตัวมาเปิดท้ายขายของอยู่บริเวณริมทางใกล้กับสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือเรียกว่าทะเลสาบทุ่งนาเชยโดยทำแซนด์วิชขายให้กับผู้ที่มาออกกำลังกายและประชาชนทั่วไปที่ขับรถผ่านไปมาซึ่งแซนด์วิชจะใช้ขนมปังที่มีคุณภาพและมีคุณค่าทางอาหารมีทั้งสลัดไข่ดาวสลัดปูอัดสลัดไส้กรอกโบโรนาโดยในแต่ละวันจะมาจอดขายตั้งแต่เวลา 6:30 น.จนถึง 8 น.และจะเก็บทำความสะอาดก่อนจะเก็บของและไปทำงานประจำที่คลินิกเอกชนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ซึ่งทางเทศกิจเทศบาลเมืองจันทบุรีได้ให้โอกาสเนื่องจากเห็นว่าเป็นคนหารายได้เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องลดผลกระทบรายได้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยอนุญาตให้ขายได้เฉพาะช่วงเวลาเช้าไม่เกิน 9 นาฬิกาและจะต้องรักษาความสะอาดพื้นที่หลังจากขายของเสร็จแล้ว นางสาวโชติมาเล่าว่าตนเองทำงานเป็นนักเทคนิคการแพทย์ของคลินิกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี ได้ใช้เวลาว่างช่วงเช้าก่อนมาทำงานและวันที่คลินิกปิดชวนแฟนมาทำแซนด์วิชขายกับผู้ที่มาออกกำลังกายที่บริเวณสวนสาธารณะทะเลสาบทุ่งนาเชย จุดเด่นของแซนด์วิชตนคือจะใช้ขนมปังที่มียี่ห้อและมีคุณค่าทางอาหารสูงวัตถุดิบที่ใช้จะสดใหม่ทำแล้วขายเลยไม่มีค้างคืนทำให้ลูกค้ารับประทานแล้วกลับมาอุดหนุนทุกวันโดยตนขายเพียงอันละ15 บาทซึ่งหากท่านใดสนใจจะสั่งไปรับประทานหรือสั่งไปขายก็ได้ จรัญ บรรยงเสนา รายงาน เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลบูรณาการกำลังกับศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสตูลสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูลตำรวจน้ำสตูลด่านศุลกากรสตูลและชุดปฏิบัติการพิเศษทัพเรือภาคที่ 3 จัดเรือพร้อมกำลังพลออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่ทางทะเลจากท่าเรือตำมะลังเกาะยาวแนวน่านน้ำรอยต่อทะเลไทยมาเลเซียโดยเฝ้าตรวจเรือทุกลำที่มีทิศทางมาจากมาเลเซียได้แก่เรือโดยสารเรือประมงเรือขนถ่ายสัตว์น้ำและเรือที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยและสำรวจพื้นที่จุดล่อแหลมในการใช้กระทำความผิด ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลบูรณาการกำลังกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดเรือออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่ทางทะเลจากท่าเรือปากบาลาเกาะตะรุเตาโดยทำการตรวจเรือประมงเรือโดยสารท่องเที่ยวเรือท่องเที่ยวเรือขนถ่ายสินค้าและเรือที่มีพฤติกรรมต้องสงสัย นอกจากนี้มีสถานีเรดาร์เกาะปูยูหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 452 ตรวจการด้วยเรดาร์และกล้องสองตาและหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 ตรวจการด้วยกล้องสองตาและทางทัศนะด้วย นิตยาแสงมณีรายงาน